สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของเอ่อการอุดนะครับ บริเวณคันดินนะครับที่มีหนูนะครับมาทำมาขุดรูนะครับ แล้วทำให้น้ำนะครับมันออกจากจากสระน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม บริเวณรูตรงนี้นะฮะพอดีนี้อย่างนี้สระเราก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเท้าความนิดนึง ใช้โซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำเข้าสระนี้นะครับ เพื่อเป็นที่เก็บเก็บกักน้ำนะครับ ไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับเสร็จทีนี้ บริเวณตรงนี้นะครับนี่นี่ที่ผมขุดตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูที่ หนูนะครับ พวกหนูต่างๆสัตว์ต่างๆนะครับเขาทำรูนะครับไว้ตอน ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้นะครับ นี่ ก็สังเกตเห็นว่าทำไมน้ำไม่เต็มนะไม่เต็มสระสักทีนะครับ ผมก็สังเกตมาเป็นสองสามอาทิตย์ละ ทำไมน้ำไม่เต็มสระสักทีนะครับ ก็เลยมาเห็นนะครับ ทีนี้มันไหลออกจากตรงไหนเอ้ยไหลออกตรงไหนนี่ครับ ตรงนี้ท่านผู้ชม สังเกตไหมครับ น้ำจะเปลี่ยนสีครับนี่นี่นี่ นี่ครับดูเขานะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เนี่ย เอ่อพอดีผมขุดปุ๊บมันจะเห็น น้ำเขาจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็เลยนะครับจะจะอุดนะครับ เพื่อเติมน้ำให้เต็มสระตรงนี้นะครับ จะเติมน้ำให้สระเอ้ยเต็มสระตรงนี้นะครับ ก็เลยใช้หลานนะครับอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
เอ่ออันนี้กำลังทำอะไรครับ
ขุดดินนะครับ
ขุดดินไว้ทำอะไรครับ
ไปอุดรูตรงนู้นครับ
เอ่อ
ที่ที่หนูมัน
ครับ ก็วิธีการของเราก็คือใช้ดินนะครับ บนตรงคันดินเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ ในถุงปุ๋ยนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ พอใส่ถุงปุ๋ยเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาอุดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เหตุผลที่ใส่ถุงปุ๋ยเพราะอะไร เพราะว่า ดินเขาจะไม่ ไม่สลายนะครับ ไม่ ไม่แตกตัวออกไปนะครับ ให้เขาเป็นก้อนแล้วก็สามารถอุดรูได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็อุดรูเดียวครับ เดี๋ยวลองอุดรูเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีรูอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำเขาจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ เนาะเสร็จทีนี้นะครับ ทำไมเราอุดเสร็จแล้วเรา เอ่อทำไมเราต้องอุดนะครับ ก็คืออุดเพื่อเติมน้ำให้เต็มสระใช่ไหมครับ ทีนี้ พอมันเต็มสระเราทำไงนะครับ เราก็มีวิธีจัดการนะครับ ก็คือ เอ่อตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำออกจากสระ ผมก็เลยใช้วิธีการเอาท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ เอา เอ่อ พลาสติกต่างๆนะครับ ที่ไม่รั่วไม่อะไรนะครับ มามัด มามัดเขาไว้นะครับ มามัดเขาไว้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ถ้าน้ำเต็มสระปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะไหลออกบนในรูนี้ได้นะครับเนาะนะครับ ก็คือ เอ่อเป็นการเติมน้ำให้เต็มสระนั่นเอง ถ้ามันเต็มปุ๊บก็จะไหลออกจากท่อ พี วี ซี สีฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มา เป็นคลองไส้ไก่ของเราทางนี้นะครับ นะฮะ <laughs> แต่แต่ในส่วนของเอ่อตอนถ่ายทำตอนที่เอา เอาดินเข้าไปในอุดรูน่าจะไม่ได้ทำให้นะเพราะว่า พอดีว่าหลานก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยว อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ปิดรูเสร็จเรียบร้อยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ก็จะมี ก็จะมีกระสอบนะครับกระสอบปุ๋ยนะครับที่ใส่ดินนะครับแล้วก็ส่วนข้างบน ก็จะเป็นดินนะครับที่เราขุดออกมามาโปะ ไม่ให้ปิดรูเขานะครับไม่ให้น้ำมันไหลออกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ เดี๋ยวมาดูทางน้ำออกนะครับตอนนี้ก็น้ำไม่ไหลแล้วครับ นี่ครับแต่ก่อนมันไหลใช่ไหมฮะท่านผู้ชมนี่ไม่ไหลแล้วหยุดแล้ว เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ครับน้ำก็ไม่ไหลแล้วนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ